สลับไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับมีกลุ่มจิตอาสาครับตั้งโต๊ะแจกน้ำดื่มสมุนไพร เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสุขภาพจะได้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับชื่อกลุ่มก็คือกลุ่มทำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมครับตั้งโต๊ะแจกน้ำสมุนไพร7ชนิดก็จะมีส่วนผสมของลูกใต้ใบกระชายขิงแก่ ข่าตะไคร้ มะนาวแล้วก็มะขามเปียกนะฮะคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลผลิตของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติตั้งแจกกันแถวแถวย่านเจริญกรุงแล้วก็หัวลำโพงนะครับ ชาวบ้านก็มารับดื่มกินกันไป เดิมเนี่ยเขาแจกที่สระบุรีพอผลตอบรับดีก็เลยคิดอยากจะตั้งโต๊ะแจกจ่ายที่กทมบ้าง หลังจากที่ตั้งโต๊ะแจกให้ชาวบ้านมารับไปดื่มคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะบางคนบอกอุ๊ยดื่มแล้วติดใจ
อืมค่ะ
ดื่มแล้วอาการเสียงแหบเสียงแห้งเนี่ยมันหายไปลองฟังเสียงดูครับ
ดีขึ้นรู้สึกว่ามันโล่ง แล้วก็หายใจสะดวกขึ้นเมื่อเช้าก็เป็นหวัดอยู่ กินเข้าไปสัก ไม่ถึงครึ่งขวดมันก็เสียงกลับขึ้นมาใสขึ้น ก็มีประโยชน์มากเลยช่วยเหลือได้เยอะ แล้วก็ รู้สึกชุมชนก็รู้สึกจะมีความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็ถ้าอยู่ที่บ้านถ้ามีโอกาสทำได้ก็ควรจะทำนะครับ ก็ดีถ้ามีโอกาสถ้าอุปกรณ์พร้อมอะไรพร้อมก็ดี
ชุ่มคอมากขึ้นเพราะว่าถ้าดูจากส่วนผสมแล้วส่วนใหญ่ก็จะมี
ค่ะ
สรรพคุณเกี่ยวกับทำให้ ชุ่มชื่น
อืม
คอก็จะรู้สึกแบบหายแสบหายเคืองนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเขาตั้งแจกกันไปจนถึงวันที่7สิงหาคมนี้นะครับที่บริเวณสะพานโสตบัณฑิตซอยเจริญกรุงใกล้ๆกับหัวลำโพงแล้วก็ถนนข้าวหลามวันละ2รอบ
อืม เออนะเดี๋ยวก็จะกระจายให้ทั่วกรุงเทพอะนะคะก็ต้องขอบคุณเนาะไอเดียดีๆยังไงก็แล้วแต่ช่วยกันรักษาสุขภาพเริ่มต้นที่ตัวเราเองจะได้ห่างไกลโควิดค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ